แต่ก่อนฉันเคยมีรักแต่ปวดใจนักที่ไม่สุขสม ใจฉันยังตรอมตรมและยังคืนคมเพราะคิดถึงเธอ ไม่อาจหวนคืนอีกครั้งแต่ในใจฉันยังรอเสมอ รักที่ฉันให้เธอ มันเหนือกาลเวลา ร้อยพันคืนผ่านใจฉันยังยืนที่เก่า โลกดูว่างเปล่าทุกวันที่เราไม่เจอ แต่จงรับฟังวันนี้ฉันยังรักเธอ ใจยังคอยละเมออยากฉุดดึงเธอคืนย้อนมา เอ้ย ทุกสิ่งล้วนแปรเปลี่ยนพันแต่เปลี่ยนใจฉันไม่ได้สักที รักที่ฉันนั้นมี ภักดีเพียงแค่เธอ ร้อยพันคืนผ่านใจฉันยังยืนที่เก่า โลกดูว่างเปล่าทุกวันที่เราไม่เจอ แต่จงรับฟังวันนี้ฉันยังรักเธอ ใจยังคอยละเมออยากฉุดดึงเธอคืนย้อนมา ร้อยพันคืนผ่านใจฉันยังยืนที่เก่า โลกดูว่างเปล่าทุกวันที่เราไม่เจอ แต่จงรับฟังวันนี้ฉันยังรักเธอ ใจยังคอยละเมอแต่เธอคงไม่มีวันกลับมา อ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
Mushroom Hunter Mushroom Hunter
สวัสดี ครับ สวัสดีครับ
นักล่าเห็ดฟางถูกไหม
เห็ดฟางด้วยนะ
เห็ดอะไร
อ่า
เออ
ก็ได้ครับผม
นักล่าเห็ดทำไมเป็นล่าเห็ดล่ะ
ก็เป็น
นักล่าหัวเห็ด
โอ้ล่าหัวเห็ด
รู้สึกว่าชื่อนี้ใกล้ชิดธรรมชาติเพราะว่า มันเป็นแนว folk band นะครับ
ครับ
อะไรเหมือนอยู่
อืม
อ๋อ
ในป่าอะไรอย่างนี้ดีกว่า
เออ
ค่ะ
นี่นี่แนวนี้เนี่ยนานๆทีไหม ที่จะได้ร้องแบบนานๆที
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเลย
แต่ว่าจะ
ครั้งแรก
จะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้เลย
เออ
ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ยังถามอ้นว่าเฮ้ยไม่เคยเห็นพลังเสียงในสไตล์นี้ของของโจ๊กเลยอ่ะเออ
เออ ร้องซะหน้าสั่นเลยเมื่อกี้สงสารเลยอ่ะ
เออ
โอ้มันเรื่อยๆขึ้นไปอ่ะหน้าสั่นเลยอ่ะเหนื่อยเปล่า
วันนี้ วันนี้ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอ
เออตื่นเต้นอะไร
เพราะว่า
เต้นด้วยเหรอ
ไม่ค่อยซ้อมกัน
อ้าวอย่าพูดสิ
โอ้
มันดูโอเคมากนะเมื่อกี้
อ๋อนะครับ
เออ
แต่เราชอบนะ Mushroom Hunter
โอเค
อืม
แล้วว่ายุคของโจ๊ก So Cool มันก็ปิดฉากไป
เออ
มาทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงนะตอนที่ประกาศว่าออกจากวงตอนนั้นทุกคนช็อกหมดนะ
ค่ะ
เออ
พอวันนี้มี Mushroom Hunter เนี่ยนะฮะก็ขอบอกว่าเอ้ยกับแนวนี้ก็โอเคเหมือนกันนะ
อืม
ขอบคุณครับ
วันนี้ว่านานๆที่เราจะได้ฟังแบบนี้ไงอะไรมัน relax relax ไม่ได้ไม่ได้หนักมากจน
ใช่
แต่แต่แต่ว่าคนอื่นก็ยังอยากรู้
เกินไป เออ
โดยเฉพาะตัวเราก็อยากรู้ว่า
อืม
ว่า
ตอนนั้นทำไมทำไมถึงออกอะคะ
อ่ามัน
จากโซคู
ปิดจากโซคูเพราะความไม่สบาย
ค่ะ
ครับ
อ
ใจมามีตรงนี้เพราะคืวามสบายใจ
ม
เออ
หลายๆเรื่องเวลาด้วยครับ
อืม
เวลาด้วยอยู่ตรงนี้มันคือแบบว่าเราสามารถ control ได้
ครับ
ค่ะ
อยากจะรับงานเท่านี้มีเวลาเป็นแบบค่าย
อืม
อืม
อ๋อ
เล็กๆอะไรเงี้ยมันทำงานง่ายมากแล้วได้ไม่ต้องประชุมด้วย
อืม
คือแต่ง
ไม่ต้องประชุมเยอะ
แต่งเองทุกอย่างทำเองทุกอย่างคิดเองทุกอย่างได้หมดเลย
ค่ะ
แต่ยังต้องหารห้าไหมหารห้าทุกอย่างก็หารนี่ห้าคนไงหารกันห้า
ครับ อะไรนะฮะ เอ่อ
หารห้าไหม
หารห้า
ยังยัง
หรือว่า
ไหมเออ
ยังหารอยู่ครับแต่ว่าเราก็จะให้ทุกคนน้อยลงมากว่าโซ
หาร
อืม
แล้ว
โอเคไหมทุกคนโอ
แล้ว
เอาง่ายๆเลย
เคเนาะ เออ
แต่ไทยเป็นไทยก็คือพอย้ายมาอยู่
อืม
Mushroom Hunter เนี่ยรายได้มันดีขึ้น
เออว่างั้นเนาะ
แล้วแล้วอย่างนี้ยังมีโอกาสได้คุยกับสมาชิกเก่าๆไหมอะคะ
ก็ยังคุยครับก็ยังคุยกับมือกลองอยู่ครับ
อ๋อยังอยู่
คนเดิมแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนในวงก็ยังร่วมงานกันอยู่ครับ
มือกลองยังมาด้วยกัน ยังเจอกันอยู่
อืม
แต่ว่าเขาเข้าใจ
ไม่ได้ ไม่ได้ทะเลาะกัน
ไม่ได้ทะเลาะ
มันบอกล่วงหน้าเป็นปีๆเลย
อืม
อ
เพราะว่าเรา
นี่ไง
ืม
แบบ กับโซคูทำงานมันหนักมาก
เนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เดินสายแบบนี้อาจจะได้มีโอกาสเจอกับครอบครัวน้อยลงบ้างโดยเฉพาะช่วงนี้เราเราบอกเขาไหมว่าช่วงนี้พ่อทำมาหากินก่อนอะไรเงี้ยอาจจะไม่ค่อยได้เจอหน้าลูก
เขาเข้าใจครับก็เวลาเมียมีปัญหามากก็เอายอดบัญชีให้ดูก็จะโอเคขึ้น
ครับ
ผู้หญิงทุกคนจะเป็นอย่างนี้เนาะ
โอ้ยตายละเออ
ครับ
เออเอาสมุด
เป็นเหมือนกันหมดเนาะ
ถ่ายภาพอัปเดตสมุด
ทำไมทุกบ้านเป็นอย่างนี้หมด
อืม
อ้าวเราหิวเงินเราร้อนเงินไงเออเราชีวิตเราเดินไปได้ด้วยตัว
ใช่ ใช่ ชีวิต
อ๋อ
เงิน
เราต้องเดินด้วยเงิน
จะง่ายขึ้นเหมือนเป็นบัตรเครดิตอะไรบางอย่าง
อ๋อ ใช่
เออ
ครับ
เหมือนเวลาพี่เอ่อเวลาพี่เป๊กมีปัญหากับธัญญาคือธัญญาเป๊ก ทำไมเป๊กอย่างนี้เป๊กเอาบัญชีขึ้นให้ธัญญาดูธัญญา ดีมากค่ะที่รัก
ไม่มีมีบัญชีต้องเป็นชื่อเราด้วยนะ
อะไรนะ
อ๋อเป็นชื่อแบบ
อ่า
ถ้าไม่ใช่ชื่อเรายิ่งวีนไม่ได้
นี้ แล้วโอนโอนเลยบ่ายโมงโอนปั๊บมามีอ่อนพวบ
โอนเลยหรือมาเป็นซองอย่างนี้โอเคเลยหายโกรธ
จริงๆ เรื่องว่าบัญชีอยู่ที่ใครก็เกี่ยว
เออ
ผมได้เงินวันละสามร้อยบาทเนี่ยตอนนี้
เมานะเธอเนี่ยก็น้ำมันเต็มถังแล้วไง
โอเค
มันจะอะไรอีกล่ะเออ
ครับ
เออนะ
ซิงเกิลเนี่ยเหนือกาลเวลาคุณผู้ชมออกมาประมาณสองสัปดาห์ยอดวิวเกือบสองล้านแล้วนะ
โอ้โหเลิศอะรู้สึกไงบ้างคะ
ภูมิใจครับ ภูมิใจเพราะว่า อ่ามันเป็นการเสี่ยงมาก เพราะว่าเรา
ครับ
ทำเองทุกอย่างถ้าพลาดก็พลาดด้วยตัวเราเอง
ครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งเงินค่ายวง เอ็ม วี อะไรก็จ่ายเองครับ
เอาเหรอ
อืม
กำกับเองเขียนบทเองแสดงเองทุกอย่าง ถ้าไม่โดนนี่ก็เจ็บอยู่คนเดียวเลย
โอ้
อืม
แล้วตอนนี้คืนหรือยังที่ลงลงทุนไปตอนนี้
ฮะ อ๋อเดี๋ยวก็จะคืนเร็วๆนี้มั้งครับ แต่ว่าก็
ค่อยๆค่อยๆ
ทำทำกับค่ายคิดพิซาว
เออ
ครับ
ค่ะใช่ค่ะคือต้องบอกว่าจะสามารถติดตาม
ครับผม
เอ็ม วี นะคะเพลงเหนือกาลเวลาได้ที่ YouTube นะคะ Crispy Sound Official ค่ะติดตามกันได้เลยนะคะ
จ้า
เพราะมาก
ฝากด้วย
แล้ว
ฝากด้วย Facebook Mushroom Hunter โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ
ค่ะ
Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับ เพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคือ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงลูกอะฮะตรงลูกอะฮะ
อะไรครับกดเลยครับกด
เข่าก็
กดตรง
เลยครับ
พอค่ะ
ลูกอะฮะ
กดเลยครับ
เดี๋ยวลูกตกใจ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe เลยครับกด
โอ๊ยงงไปหมดกด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะยากตรงไหน
กดเลย
กดสิครับ